สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ เช้านี้เราได้เริ่มต้นด้วยการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึง เราทั้งหลายเนี่ยอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สาม จริงๆก็เป็น ทั้งตอนนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สามนะครับข้อที่หนึ่งไปจนถึง ข้อที่ยี่สิบสามก็คือทั้งบทครับเป็นบทที่ พูดถึงลักษณะ การเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณของคริสตจักรโครินธ์นะครับซึ่งคำตอบของพวกเขาก็คือเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเขายัง เป็นเด็กในฝ่ายวิญญาณนะครับเพราะว่าเขายังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังอยู่ นะครับ แล้วก็สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ย ก็คือการที่พวกเขายัง มีการ แบ่งแยกมีการเรียกสิทธิ์ของเขาคือเปาโลอปอลโลสิทธิ์ของเขาคือเปาโล เขารู้สึกว่า เขาชอบอาจารย์คนนี้ แล้วก็มีการแบ่งแยกแบ่งพรรคพวกกันนะครับสุดท้ายแล้ว เปาโลก็บอกว่า ทั้งเปาโลแล้วก็อปอลโลเป็นเพียงแค่ ผู้ที่รับใช้พระเจ้าตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ ไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะครับ พวกเขาที่ คนโครินธ์เนี่ย ชาวโครินธ์เขาคิดว่า เปาโลเก่งกว่าอปอลโลเก่งกว่า แต่เปาโลบอกว่าทั้งเปาโลแล้วก็อปอลโลเนี่ย ไม่ได้สำคัญเลย พวกเขาโฟกัสผิดจุดพวกเขาเนี่ยให้ความสำคัญผิด พวกเขาต้องจดจ่ออยู่ที่สิ่งที่เปาโลกับอปอลโลได้วางรากฐานให้พวกเขา มากกว่ามากกว่าที่จะยึดตัวบุคคลเพราะว่าอปอลโลและเปาโลก็เป็นเพียงแค่นำความ ความเชื่อหลัก แห่งการเติบโตในพระเจ้าเนี่ยให้กับพวกเขา สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือไม่ใช่มาตามผู้นำ สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือพวกเขาต้อง ทำในสิ่งที่เปาโลสอนซึ่งมาจากพระเจ้า แต่พวกเขาไม่สนใจเรื่องนี้พวกเขาสนใจแต่ว่าศิษย์ข้าคือเปาโลศิษย์ข้าคืออปอลโล นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยก็แสดงว่าพวกเขาอยู่ฝ่ายเนื้อหนังพวกเขายังไม่เข้าใจและว่าเขาเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ นะครับ แต่ว่าในเช้าวันนี้ผมอยากจะถอดมา ในข้อที่เจ็ดนะครับเป็นบทเรียนซึ่ง จะพูดถึง ตัวเราเองพี่น้องแต่ละคนที่เชื่อในพระเจ้าหรือแม้ท่านยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเนี่ยเราก็รู้ว่าการที่เราสัตย์ซื่อนั้นนี่คือหน้าที่ของเรา ไม่ต้องมีใครมาสอนเรา เรารู้ด้วยมโนธรรมที่พระเจ้าใส่ให้กับเรา เราต้องทำดี สิ่งดีเราเราทำแล้วเราชื่นใจแต่ถ้าเรื่องไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นความบาป มนุษย์ทุกคนจะมีจิตสำนึกที่ที่มันจะฟ้องอยู่ในใจของเรา เช่นเดียวกันความสัตย์ซื่อที่เรามีอยู่แล้วที่พระเจ้าใส่ไว้ ยิ่งกว่านั้นเมื่อเราได้เชื่อในพระเจ้าเราได้มาเป็นลูกของพระเจ้า เราได้มาเป็นประชากรของพระองค์เนี่ย เราก็ยิ่งต้องสัตย์ซื่อเป็นหน้าที่ของเราเป็นสิ่งที่เราต้องทำ ในข้อที่เจ็ด เปาโลบอกว่า อ่า เพราะฉะนั้นคนที่ปลูก และคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไรแต่พระเจ้าผู้ทรงให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ ความสำคัญอยู่ที่ว่า ผลสุดท้ายแล้วใครเป็นผู้ควบคุม นั่นก็คือพระเจ้า แต่เราที่ เราทำรับใช้พระเจ้าเนี่ยนี่คือหน้าที่ของเรา ถ้าวันนี้พระเจ้าไม่ให้เราทำและพระองค์ทำงานทุกอย่างสำเร็จได้ไหมได้ พระเจ้าไม่จำเป็นต้องต้องมีเราเลยก็ได้มนุษย์เนี่ยไม่จำเป็น ในงานของพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าไม่ไม่ต้องลงมืออะไรสักอย่างเลยพระองค์แค่ อ่าแค่กระดิกนิ้วหรือว่าแค่ขยับ ทุกอย่างก็สำเร็จได้ แต่ พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเป็นผู้ร่วมงาน ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในงานของพระเจ้า ในข้อที่เก้าบอกว่าเพราะเราร่วมกันทำงานเพื่อพระเจ้า และโดยพระคุณของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ทรงให้เรา มี ส่วนในงานของพระเจ้าด้วย เพราะฉะนั้น เวลาที่เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยพี่น้องครับเราจะไม่มองว่า เราเนี่ยเกิดผล รับใช้เรื่องนี้แล้วเกิดผล หรือไม่เกิด เราจะไม่ได้วัดกันที่ว่าผล เกิดหรือไม่เกิด สิ่งที่ เป็นผลนั้น มาจากพระเจ้า ผลที่จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยมาจากพระเจ้าพระเจ้าจะทำให้สิ่งที่เราทำนั้นเกิดผล ก็พระเจ้าก็ทำได้ อยู่ในแผนการของพระเจ้าแต่ถ้าในแผนการของพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่เราทำยังไงมันไม่เกิดผลเนี่ย มันก็จะไม่เกิดผล เพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าการที่จะเกิดผลในสิ่งที่เราทำหรือไม่เกิดผลในสิ่งที่เราทำเนี่ย สิ่งใดอยู่ในแผนการของพระเจ้า ไม่เสมอไปที่เราทำแล้วทุกอย่างจะเกิดผล แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราทำแล้วไม่เกิดผลเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี อาจจะเป็นสิ่งที่ดีในแผนการของพระเจ้า ซึ่งแผนการของพระเจ้านั้นล้ำลึกกว่าความเข้าใจของเรา แต่อยากจะให้พี่น้องมาโฟกัสมาจดจ่อมามา ดูเรื่องนี้ก็คือความสัตย์ซื่อ หน้าที่ของเราคืออะไร คือการที่เราทำ ทำตามหน้าที่ที่พระเจ้า มอบหมายให้กับเรานะครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาของพระเจ้าที่พระองค์ไม่เพียงแต่รักเราแล้วก็ไถ่บาปเราแต่พระองค์ได้เมตตาให้เราได้มีโอกาสได้มีส่วนในงานของพระเจ้าเป็นผู้ร่วมงานของพระองค์ วันนี้ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะรู้หน้าที่ของเราว่าเราได้รับมอบหมายให้เรารับใช้พระเจ้า ให้เรานำ ข่าวประเสริฐไปถึงคนมากมายให้เรามีส่วนในคริสตจักรของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาให้สิ่งเหล่านี้เราจะได้รู้ว่า เราจะต้องทำอย่างสัตย์ซื่อ ส่วนผลที่เกิดขึ้นหรือไม่เกิดนั้นอยู่ที่พระเจ้า พระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่ พระองค์ให้โอกาสเราที่จะมีส่วนในภารกิจเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะลงมือทำอย่างสัตย์ซื่อในงานที่เราได้รับมอบหมายและให้เรามอบผลที่จะเกิดนั้นไว้กับพระเจ้า ขอให้เราที่จะ รู้ว่าเราเป็นภาชนะที่พระเจ้าใช้ แล้วเราต้องสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายกับเราและเราจะไม่มองแต่ผลที่เกิดแต่เราจะดูว่าใจของเราวันนี้ เราได้ทำเพื่อพระเจ้าทำหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเราแล้วหรือยังถ้าเรายังไม่ได้ทำขอพระเจ้าช่วยเหลือเราให้เราจะรีบลงมือทำ เพื่อเราจะได้มอบผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไว้กับพระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำเราให้เราสัตย์ซื่อ เพราะว่าการสัตย์ซื่อนั้นคือหน้าที่ของเราที่เราต้องทำ ตามที่พระเจ้าบอกให้เราทำ ขอพระเจ้าอยู่กับเราทุกๆคนเพื่อเราจะได้มีชีวิตเพื่อรับใช้พระเจ้าแล้วก็ตอบสนอง คำสั่งของพระเจ้าที่ให้กับเรา มากมายในชีวิตของเรา ขอฝากเราทุกคนไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ